สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมาส์ข่าวมาแล้วค่ะ
วันนี้วันศุกร์นะคะ Hedlom สัญจรมาอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่ามีการประชุมคณะกรรมการด้านการค้าชายแดนไทยพม่าบริเวณด่านกิ่วผาวอกอำเภอเชียงดาวค่ะ
บริเวณนี้นะคะเป็นด่านที่สร้างรายได้ให้กับทั้งฝั่งไทยและก็พม่ามหาศาลทีเดียวค่ะ
เรียกว่า100กว่าล้านเลยนะคะต่อปี แต่ว่าที่ผ่านมามีการปิดด่านไป 10 ปีนะคะ ยาวนานมาก แล้วก็มีการมาตัดสินใจเปิดด่านอีกครั้งเมื่อปี 2551 แต่เปิดด่านเดียวค่ะ นั่นก็คือฝั่งไทยเท่านั้นค่ะ
ค่ะ และที่ต้องมีการประชุมกันวันนี้นี่มีสาเหตุมาจากยังไงคะ
เนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ ได้ขอทางการพม่าค่ะว่าให้ช่วยอนุมัติหรือพิจารณาเปิดด่านถาวรเวรนี้ค่ะ
ค่ะในพื้นที่เชียงใหม่ทางท่านรองผู้ว่าได้มีการขอร้องหรือว่ากำชับหรือว่าระดมความเห็นเรื่องไหนยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะท่านวรการยกยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระดมทุกหน่วยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์จังหวัดด่านศุลกากร หรือว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในและกองกำลังผาเมืองนะคะ มาคุยกันว่าความเหมาะสมและความเป็นไปได้เนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน ในแง่ของหน่วยงานความมั่นคงบอกว่าพร้อมเพราะไทยมีศักยภาพเพียงพออยู่แล้ว แล้วก็การเปิดปิดเนี่ยขอให้เป็นไปตามกฎกติกานั่นก็คือเปิดทุกวันพฤหัสศุกร์และเสาร์เท่านั้นค่ะ
ค่ะแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันติดขัดในเรื่องไหนหรือเปล่าคะถึงเปิดด่านเป็นด่านถาวรไม่ได้อะค่ะ
เนื่องจากทางพม่ายังไม่มีคำตอบมาค่ะว่าจะให้เปิดหรือไม่เปิด ปัญหาหลักๆที่ทางทหารมองนะคะ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนั้นนะคะ ยังไม่ปักปันเขตแดนที่ชัดเจน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาชนกลุ่มน้อยที่มีอิทธิพลในพื้นที่ทำให้ทางการพม่าไม่อยากให้ชนกลุ่มน้อยเติบโตจากการค้าดังกล่าวค่ะ
ผาวอกจุดผ่อนปลนกิ่วผาวอกนะครับห่างจากเชียงดาว 50 กิโลเมตรห่างจากเชียงใหม่ 120 กิโลเมตร
พื้นที่อิทธิพลของเขตตรง กิ่วพะวอกเนี่ยเป็นพื้นที่อิทธิพลของว้านะครับ และในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะแบ่งพื้นที่ได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าถ้ากลุ่มไหนได้มีสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้ก็จะสร้างอำนาจต่อรองให้กับรัฐบาล
เราเปิดฝั่งเดียวนะครับแต่ฝั่งพม่าไม่ได้เปิดจุดผ่อนปลนนะครับเพราะเมื่อฝั่งพม่าไม่เปิดสินค้าของเราออกได้ครับแต่ว่าเข้าฝั่งนู้นต้องไปเจรจาครับ
ข่าวดีอีกเรื่องของเชียงใหม่นะคะล่าสุดค่ะทางเชฟนะคะทั่วโลกมีการโหวตให้ถนนคนเดินเชียงใหม่เป็นติดใน101ทั่วโลกที่มีอาหารอร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดค่ะนั่นก็คือ Food Street นะคะ พอสอบถามไปที่คุณเฉลิมศักดิ์สุรนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก เพราะปัจจุบันนี้ค่ะ ขนาดคนฮ่องกงนะคะ ที่เขามี Food Street อ่ะเขายังจองทัวร์มาเที่ยว Food Street ของเชียงใหม่นะคะ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้จะเป็นจุดขายที่สำคัญและเป็นเสน่ห์ที่ดีของเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับการเปิดประชาคมอาเซียนนะคะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ มีการเปิดศูนย์ปฐมพยาบาลประจำแหล่งท่องเที่ยวแห่งแรกของจังหวัดค่ะ
โอ้เป็นที่น่ายินดีมากนะคะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ เห็นความสำคัญของสวนสัตว์เชียงใหม่ เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวที่นั่นมาก ถ้าเกิดมีจุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้เนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะปลอดภัยไร้กังวลเลยค่ะ
ค่ะ ก็สร้างความอุ่นใจให้ทั้งกับนักท่องเที่ยวคนไทยและก็ต่างประเทศค่ะ
ไปชมภาพกันค่ะ
เรานะคะเพื่อที่จะเรียนรู้ถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็อัธยาศัยได้เลยนะคะ
ปิดท้ายกันด้วยสภาพอากาศนะคะ วันนี้ขับรถมาทำงานตลอดทางเนี่ย ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะคะ เห็นดอยสุเทพชัดเลย แต่ว่ามีเรื่องนึงก็คือช่วงค่ำวันนี้ค่ะ ก็จะมีปรากฏการณ์ที่น่าติดตามค่ะ
นั่นก็คือพระจันทร์เต็มดวงนะคะ หรือว่าบลูมูนซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบหลาย ๆ ปีเลยค่ะ ที่มีพระจันทร์เต็มดวงในช่วง 1 เดือน นั่นก็คือ 2 ครั้งนะคะ ก็ต้องบอกว่าหาโอกาสชมพระจันทร์เต็มดวงกันได้นะคะ ในค่ำคืนนี้เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเศษๆก็จะเต็มดวงพอดีเลยค่ะ
เป็นพระจันทร์เต็มดวงในวันศาสตร์จีนนะคะ ถ้าฟ้าเปิดก็คงได้ชมความสวยงามกันนะคะ
ติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ที่ www.hedlomnews.com ค่ะ
สวัสดีค่ะ